ไปเที่ยวกันไหมจะไปก็รีบไปไปกับพี่แล้วสบายเดี๋ยวพี่ <c oughs> พาไปกินตับ <c oughs> i'm walking in the sun